สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทานอาหารเช้ากัน ตอนนี้ก็แอะชานมร้อน
ดาวสองฟอง
อ่า ชานมร้อนเนี่ยนะใส่น้ำตาลไปหนึ่ง
อ่ะขนมปัง
หนึ่งซอง ไม่ไม่ใส่เยอะ เขาให้มาสองซอง แต่เราใส่แค่หนึ่งซองพอ แล้วก็นี่เลย มี
<laughs> สวัสดีครับ
ไอ้ทำไปเอาไว้อยู่นี่แหละ
มันเป็นอันนั้นไหม
อะไรอ่ะ
จะถนัดไหม
โอเค
แบบ
อืม
เอาไหมเอาอกอกไก่ไหม
บอ เขาไม่ได้ลดหุ่นนะ นี่นะ
โอ้ย
อืม
ไม่ใช่ลดหุ่น
อืม
ชอบกินอกไก่
อืมเมื่อวานยายนาก็ซื้อมาเนี่ย
ลดไม่ได้หรอกหุ่น
เมื่อวานยายนาก็ซื้อมา อร่อย รอปาโก้ ขนมอ่าหัวไชเท้า ใส่กุ้งใส่หมู อืม อืม อร่อย
เจ็บคอ กินยาก
หน้าหนาว หน้าหนาว <laughs> ไม้เถาเยอะเลย อืม
ของพี่
อืมหอยของของพี่เถาอืม
ของพี่สอนราม
ของพี่เถาเยอะเลย อันนี้ของยายอืม
เอาไป
ไม่เอายายกินไม่หมด ยายจะเป็นหมี่น้ำ อืม ก็ไข่ดาวต้องสองฟอง
หืม
ว่าไข่ดาวต้องสองฟอง
เขาเล่นฟิตเนสเขาก็ต้องกินอย่างนี้แหละ
อืม <laughs> ฟิตเนสนะไม่ใช่กล้ามขึ้นนะพุงขึ้น <laughs> มันมีนี่อร่อยค่ะ
พวกเล่นฟิตเนสอ่ะเขาต้องกินแบบนี้แหละ
อืม
แต่เขาเขาเล่นได้เขาไม่อ้วนนะเขากินเยอะ กินขนมปัง แทนข้าว
ที่จริงรอปลาก้นอ่ะ เขาต้องทอดให้เกรียมกว่านี้
เขาทอดไม่ทัน
อืมต้องทอดให้เกรียมกว่านี้ เมื่อวานยายนาก็ซื้อ เขาเพิ่งจะเริ่มขายวันแรก เขาใกล้ตรุษจีนแล้ว อื้อหือผมยายน่ะ
มันกินไข่ดาว
ผมยายชอบวิ่งหาโน่นหานี่ผมยายน่ะ
ผมวิ่งเหรอดี
อืมวิ่งมาแถวนี้เต็มเลย
ถ้าอย่างอื่นวิ่งมันจะหนัก
<laughs>
นะครับ
อืมวิ่งเต็มถ้วยเลยเมื่อกี้อ่ะ
อ้าวยายยายไข่ดาวหล่นหล่น
เยิ้มเยิ้ม อ้ำสองคำเลย อืม กินไข่ดาว
โอ้พี่น้อง กินข้ามใหญ่มันจะเข้ากับ อืมไม่รู้จะกินได้เปล่า มาครับ
<laughs> เอาเลย
นะครับ
อ้ำ โอ้ โอ้ <laughs> อืม ไข่ดาว กินไข่ดาวคำเบ้อเลย มันจะหล่นไหมทีนี้น่ะ
กินมันง่องได้พูดเลยนะ
<laughs>
กินไข่ดาวมันต้องกินแบบเป็นฟองไปเลยนะครับ
อืมใช่
มันถึงจะได้อรรถรส
ไข่ดาวกินไม่ได้หรอก คำใหญ่ไป
กล้ามสั้นมันอ้ำไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องตักครับ
อืม ชานมร้อนนะ ฮ่องกงหนาวพี่น้อง หนาวเยหน้าแตกเบิดขนาดลงวัสลีนนะเนี่ย
อยู่บ้านเราก็หนาว
อืม อืม เวลาเมื่อไรพี่น้อง ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย